ถ้าเราอยากขับรถแข่งในสนามเนี่ยเราต้องรู้อะไร เราจะเข้าวงการยังไง ต้องเตรียมงบประมาณยังไง ฝีมือเรามีแล้วหรือยังนะตอนนี้พอแล้วหรือยังกับการเข้าไปขับรถแข่ง นี่คือคำถามที่มันผุดขึ้นมาในหัวผมตลอดเลยตั้งแต่เริ่มชอบรถนะครับเผอิญว่าณตอนนี้ผมได้มีโอกาสลองเข้าไปสัมผัสประสบการณ์กับการขับรถแข่งในประเทศไทยนะครับหรือว่าในบ้านเราเนี่ยแหละ
ขึ้นขวาขึ้นขวาขึ้นขวาก ดคันเร่งเลยอย่ากระตุกกดคันเร่งเลยกดเออ
เสียงผ่านทะลุหลังหูไปเลยนะ พอดี กินข้าวคอแห้งปุ๊บผมว่า มันอันตรายตรงกลัวเป็น heat stroke นะ
ไปไปไปชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้ ขับไปให้ชิดคันหน้า
แล้วรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลย
โอ้ยนี่นี่นี่ฮะจังหวะนี่ฮะ
ผมว่าพี่ไหว
ไม่มีใครบอกเลยชีวิต นักแข่งขับรถแข่งมันได้เงินไหม
เตรียมตัวดูเพื่อนผมปล่อย rolling
บู๊กับการชกมวยในโค้ง
ตอนนี้มันคือโอเคแล้วถูกไหม
ใช้ฝีมือขนาดไหนเริ่มยังไง
ห้ามหมุนห้ามชนห้ามแลก
พอผมได้เข้าไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นประเด็นที่ตอบคำถามเพื่อนๆในช่องได้เป็นอย่างดีนะ
ไล่ต่อครับตรงนี้จะขึ้นเนินนิดๆครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชอบรถอยู่แล้ว แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงกับวงการนี้
จอดตู้มถอยเบาะจะได้ลงง่าย
เหตุผลที่เพื่อนๆกดเข้ามาดูในคลิปเนี่ยคือเหตุผลเดียวกันนะครับก็คือ
มันหมดเวลาแล้วนะ เราต้องเข้าแล้ว
เราชอบรถนั่นเองและเรามีความฝันเดียวกัน
เหนื่อยมากเลย
ซึ่งผมจะทำหน้าที่พาเพื่อนๆไปดูตั้งแต่การเตรียมตัว เตรียมพร้อมบวกกับการฝึกฝน
เหนื่อยทั้งกายและใจครับ
เข้าไปขับรถในสนาม
ไปไม่ได้ฮะ
ในรายการระดับประเทศนั่นเองครับไปหาคำตอบพร้อมๆกับผมตั๋ง CSL AutoTime ได้เลยครับ และนี่ครับเพื่อนๆผมก็อยู่ในวันที่ เพิ่งตื่น วันอาทิตย์นะครับ เป็นวันที่เราจะต้องเตรียมตัวก่อนไปเรียนขับรถ ก็คือเราจะต้องเรียนรู้ในภาคทฤษฎีก่อนนะครับ โค้ชเขาก็จะให้ ประชุมออนไลน์ เดี๋ยวผมมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะ วันนี้แบบ มึนๆนิดนึงเพิ่งตื่นแต่ตอนนี้ก็บ่ายโมง ซึ่งผมก็ น่าจะตื่นเวลานี้ปกติอยู่แล้ว ผมว่าเพื่อนๆก็เป็นไหมน่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ
ในปี ยี่สิบ นะครับ ก็ได้แชมป์ในพวกทีม Nexter เอช อาร์ Racing Team นะครับ หรือทางทีมงาน เอช อาร์ นี่แหละนะครับ ก็ทำการ สอนนะครับ coaching และ training นะครับ นักแข่งนะครับ ได้แชมป์ในรุ่น Vios One Make Race Altis One Make Race นะครับ Lady One Make Race แล้วก็นะครับ ก็จะได้แชมป์ในส่วนของ e-sport นะครับ ซึ่งก็ทักษะทั้งหมดก็ก็อิงกับในเกมได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เกมก็คือมีที่เรียกเอ่อเขาเรียกว่ามีในส่วนของซอสหรือโปรแกรมที่เรียกว่าเหมือนรถจริงมากๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็เป็นคนขับเอง แล้วก็ได้แชมป์แล้วก็ได้เข้าสู่ทีม พี ที Magneton Motorsport นะครับถัดมาในปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ สอง ปีที่ผ่านมา success อะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นแชมป์ในส่วนของ ยี่สิบห้า ชั่วโมง
อันนี้ก็คือ
นะครับ Super Endurance ตรงนี้นะครับอ่า
ภาพคร่าวๆของ เอช จี อาร์ Academy นะครับที่ผม apply เข้าไปผลงาน
แล้วก็ปีที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นแชมป์ในส่วนของ Vios One Make Race
ถ้าถามผมจริงๆนะครับเล่าย้อนกลับไปว่าแล้วเข้ามาได้ยังไงขอนึกแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเพื่อนผมชวนนั่นเองนะครับแต่ว่าไอ้ที่มาที่ไปของการชวนเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากเพื่อนผมเป็นนักแข่งอยู่แล้วเขาขับ จี ซี แปด ที่เพื่อนๆดูในรายการ Drag Race นั่นแหละที่ขับแข่งกับ เอ็ม สาม ของผมคนนั้นเลยนะครับชื่อปีเตอร์น่ารักน่ารักแล้วก็มาชวนผมเห็นว่าผมไป track day ทำช่องรถ drag เกี่ยวกับรถเนี่ยชอบมากเลยก็เห็นว่าเออดูชอบสนใจไหม เพื่อนๆอาจจะเคยติดตาม Instagram ผมถ้าใครติดตามเนี่ยก็จะเห็นว่าเออผมชอบไป track day นะครับไปรีวิวรถก็ไปรีวิวใน track เอาง่ายๆเลยคือแบบชอบขับรถอะไม่ว่าจะ drag จะ track day อะไรเงี้ยดูมีทรงอยากลองไหมอะไรเงี้ยขับรถเป็นไหมคำถามที่มันถามผมคำแรกว่าปกติขับเกียร์ manual หรือเปล่าผมก็ใส่ไปเลยนะครับว่าช่ำชองอยู่นะจริงๆไม่นะครับก็เพื่อนๆจะสังเกตถ้าดูในรายการ drag ผมจะขับไม่แข็งมากนะครับใน ในรถ manual ตอนนี้แข็งแล้วครับแป๊บเดียวคือเป็นเลยนะครับ โดนกดดันไปหน่อยนึงเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ดูหลังจากนี้แหละคือก่อนหน้านี้จะไม่ค่อยขับแล้วผมจะให้อย่างเช่นคลิปพี่กระบะซิ่งนะครับมะพร้าวเถื่อนผมก็ลองขับดูแล้วเข้าไม่ได้เร็วขนาดนั้นขับเป็นขับได้เลยในชีวิตประจำวันแต่แบบในแบบรถแข่งขับแบบช่ำชองชำนาญในแบบรถแข่งเนี่ยก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมก็ขับได้เออเขาบอกว่าถ้าขับได้แล้วก็มีสัญชาตญาณมีไหวพริบหน่อยแก้อาการรถรู้เรื่องรถสักนิดนึงอะไรเงี้ยก็เริ่มไม่ยากนะครับก็เลยเข้ามากับการลองดูสักครั้งหนึ่งว่าเราจะมารถแข่งเนี่ยมันมันยากขนาดนั้นไหมในหัวผมตอนนั้นคือแบบมันต้องแบบมีทรงมีสวดมีทรงมี skill มีแบบเวลา time attack ดีจริงๆไม่ ไม่เลยนะครับสำหรับการค่อยๆไต่เต้านะค่อยๆไต่ขึ้นไปทีละคลาสเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแบบ professional ตั้งแต่ยังไม่เริ่มหรือแบบพรสวรรค์ มาตั้งแต่ไกลอะไรเงี้ยแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ผมอาจจะแนะนำเพื่อนได้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเล่นซิมอยู่แล้วนะครับพวกเกมขับรถที่ไม่ใช่เกมขับรถขับรถแบบขับรถจ๋าๆขับรถชนนะขับซิมอ่ะพวก Gran Turismo Assetto Corsa ที่เพื่อนๆเคยดูหนังเรื่อง Gran Turismo อ่ะไอเกมประมาณนั้นอ่ะมันก็จะทำให้เพื่อนๆมี basic พอสมควรเลยต้องบอกงี้
ครับใช้เวลาในการเบรกให้น้อยที่สุด ความหมายตรงนี้คืออะไร แน่นอนถ้าสมมติผมบอกว่าผมเบรกตรงจุดอ่าที่โค้งขวาด้านหน้า ผมให้ maximum คือผมผมเป็นโค้ชนะ สมมติผมเป็นโค้ชผมบอกว่า หนึ่งร้อย เมตร คือจุดเบรกที่อ่าเป็น maximum point เอ็ม พี นะครับ maximum point ตรงนี้ แต่ลูกศิษย์บอกว่าบอกว่าผมเบรกไหวที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร จะใช้เวลาเบรกนานกว่าถูกต้องไหมอ่า ฉะนั้นความหมายของคำว่าใช้เวลาเบรกให้น้อยที่สุด ก็คือเบรกให้ตรงจุดมากที่สุด ถ้าคุณเบรกไกลกว่า แน่นอนว่าคุณจะเบรกนานกว่าเป็นต้นนะครับ แต่ถ้าคุณถามว่าทำไมแต่ถ้าเราเบรกเลย หนึ่งร้อย เมตรไปจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะเลยจุดเลี้ยว
ความเสียดทานของยางนะครับ หรือว่า tread wear ที่ผมว่าเพื่อนๆน่าจะคุ้นชินกันกับยางรถบ้านนะครับ ว่า tread wear เยอะก็แข็งแล้วก็ใช้งานได้นานกว่า tread wear น้อย สามสิบ ห้าสิบ สามสิบ ไม่เคยเห็นเคยเห็น ห้าสิบ หรือร้อย รถ performance car พวกยางสปอร์ตทั้งหลายก็ประมาณ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ อะไรประมาณเนี้ยประมาณนั้นนะครับ เราต้องเรียนรู้เรื่องยางด้วย เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเข้าโค้งได้ ดีขึ้นรู้ limit ของการเข้า ถ้าเข้าเกินไปก็ under steer หรือว่าเข้าเร็วไปก็ over steer ท้ายปัดหน้าดื้ออะไรอย่างงี้ครับเป็นเรื่องปกติ ซึ่งเนี่ยแหละครับ ทฤษฎีวงกลมที่ผมพูดถึงให้เพื่อนๆดู อ่า อันนี้เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ขับรถ performance car ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ จะมี หน้าจอที่เอาไว้แสดงผล มันจะมี center ตรงนี้ เวลาเราเร่งโอเค เร่งมันก็จะ มันจะแรง G มันจะกระทำตรงข้ามกันนะครับ มันจะไปข้างหน้าจะไปข้างหลังเลี้ยวซ้าย มันจะกินไปขวาเลี้ยวขวามันจะกินไปซ้ายนะครับ อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็อันนี้ผมผมเคยเห็นเหมือนที่ผมบอกไปแต่ผมไม่รู้ว่ามันมันเอาไว้ดูอะไรยังไงนะครับ เนี่ยฮะ ทฤษฎีนี้เอาไปปรับใช้คือเราต้อง คุ้นชินกับรถแข่งจนเราสามารถเบรกหรือว่าเร่งได้พอดีกับแรง G เป๊ะๆเลย อันนี้โค้ชบอกว่ามันเป็นกราฟของ นักแข่งมืออาชีพนะครับ ที่เขาสามารถจะทำได้พอดีเป๊ะแบบนี้ อะไรอย่างนี้เลยหลักๆนะครับ ซึ่ง นี่ อันนี้คือมือใหม่ เราก็ต้องไปเดินดูสนามโค้งตรงนี้มันเป็นยังไง ตรงไหนมันมียางมะตอยที่ไม่เรียบเนียนไหม หรือว่า apex ตรงนี้มันสูงเกินไปหรือเปล่า มันทำให้รถเสียหายไหม เราเข้ายังไง ยิ่งถ้าเป็น street circuit ที่จัดบางแสนหรือว่าที่สงขลาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ก็เป็น circuit ที่มัน สร้างขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็ไม่มี run off อะไรเงี้ย เรายิ่งจำเป็นจะต้องเรียนรู้แล้วก็ขับให้มัน safe ขึ้น ซึ่งโค้ชก็พูดถึงไกลๆนะครับ ส่วนให้คุยเรื่องบีฟนี่นะครับ โอ้โห ในภาคทฤษฎี คือมันมีเยอะมากนะครับเพื่อนๆ ผมนั่งฟังอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ไม่รวมคำถามที่ถามโค้ชนะครับ หลักๆก็เท่าที่เพื่อนๆฟังเนี่ยมันจะมีเรื่องเบรกเลี้ยวเร่ง หลักๆใจความสำคัญของการขับรถแข่งเลยนะครับ คือเบรกเลี้ยวเร่ง แต่ในที่นี้เราก็ลงรายละเอียดไปได้เยอะเลยว่าเบรกช่วงไหนก่อนที่เราจะออกโค้งนะครับ มีเรื่องจุดระยะที่หนึ่งเบรก downshift อะไรเงี้ยกำหนดจุดเบรกเรียบร้อยแล้วเราเบรกให้ตามจุดนั้นในสนามนั้นๆ แล้วก็ trail braking จริงๆก็เป็นคำถามที่ดีเหมือนกัน เพราะผมก็เคยได้ยินว่ามันเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งที่ มีความน่าสนใจและทำให้เราเข้าโค้งได้เร็วขึ้น ซึ่งรถมันไม่ได้แรงมากมันไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ในในรุ่นที่ผมขับนะ มันไม่จำเป็นต้องไปสนใจก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าทำไม่เป็นมันก็จะช้าไปเลย แล้วก็เรื่อง grip traction ช่วงที่ยกคันเร่งหน้ามันจะ ลดอาการรถขับหน้าหน้ามันจะดื้อนะครับ เราอาจจะต้องเติมคันเร่งไปนิดนึงเพื่อให้ grip ข้างหน้ามันยังมีอยู่แล้วค่อยๆดึงรถออกไปได้ หรือว่าหักพวงมาลัยเยอะเกิน รถมันดื้อมันไม่เลี้ยวเหมือนเพื่อนๆหักไปสองรอบเงี้ยปุ๊บรถมันไม่เลี้ยวตามมันจะตรง แล้วพอเพื่อนๆยกกดคันเร่งเต็ม traction มันลงพื้นปุ๊บหน้ามันก็เบี้ยวเลยเราก็ต้องค่อยๆคืนพวงมาลัยต้องมีความรู้สึกมี feeling เกี่ยวกับรถเยอะมาก เรื่องมันเรื่องมันเยอะมากที่พูดผมพูดวันนี้ก็ไม่น่าจบ
นะครับ นะครับไปก่อนรอบแรก <coughs> ดูสนาม เนี่ยจะเห็นว่ามันมีร้อยห้าสิบใช่ไหม หนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้จะเป็น
อ่า
mark เบรก นะ อันนี้เรียกว่าโค้งสิบสองหรือโค้งสุดท้าย นะครับ
โค้งสิบสองผมเคยลงกวดตรงนี้ทีหนึ่ง
อ่าไม่ยาก โอเค <laughs> แสดงว่าเบรกลึกเกิน
<laughs>
ขับช้าๆดูสนามไปก่อนรอบแรก นะครับ เข้าเกียร์ก็จับให้มันตรงล็อกอย่างเงี้ย นะ
แล้วมันจำเป็นต้องสับเร็วอะไรอย่างงี้เลยไหม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องค่อยๆ อ่าเนี้ยจะเป็น mark ให้มาร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้เบรกประมาณหกสิบเกียร์สามแล้วก็เลี้ยวเข้าไปหา apex แล้วก็เร่งออก อ่า ตรงนี้ลองดูได้ ตรงนี้จะเหมือนรถจริงเลยพวกอุปกรณ์พวกเนี้ย ตรงนี้เป็นทางตรงยาวไม่มีอะไร เร่งไป อ่าก็จะเจอ mark เหมือนเดิม เพราะข้างในเป็นโค้งที่เรียกว่าโค้งสาม นะครับ จุดเบรกตรงนี้ก็อยู่ประมาณ อ่าเจ็ดสิบเมตร หรือเส้นเหลืองตรงนี้ก็เบรกนะครับ อ๋อ เนี่ยถ้าเราเข้าแรงเกิน เนี่ยมันก็จะ under ออกเงี้ย เลี้ยวเลี้ยวไม่เข้าอย่างเงี้ย เห็นไหม
อ๋อ
under under ออกนิดนึงอะไรเงี้ย ก็ต้องหาจุดที่มันพอดี นะครับ เดี๋ยวลองค่อยๆขับทำความคุ้นเคยไปเรื่อยๆนะ เร่งไปข้างหน้าเป็นโค้งสี่เป็นโค้งแฟต นะครับ จุด mark ของมันจริงๆก็คือเราจะเลี้ยวก่อนเส้นสุดท้าย เหมือนรถจริงเลยไอ้ของจริงเลย ถึงนี้ปุ๊บเลี้ยว แล้วก็ตามองไปข้างใน เหยียบนิดนึง แล้วก็บานออก นะครับ ไม่ต้องขืนรถ ตรงนี้เลยเส้นขาวลงมาครึ่งหนึ่ง แล้วก็เบรก นะครับ เกียร์สาม ตรงนี้จะยากนิดนึง เพราะว่าเราจะไม่เห็นทางออกโค้ง นะครับ เอา in out ปกติ ตรงนี้เป็นโค้งต่อเนื่องนะครับ เหยียบได้เลยพอรถมันช้า นะครับ อ่าเร่งไปแล้วก็เหยียบนี่ เหยียบนี่ อ่า ข้างหน้าจะเป็นโค้งที่ชื่อว่าโค้งแปด นะครับ อ่า เจอเส้นตรงนี้ปุ๊บ เบรกลงเกียร์สามเลี้ยว แล้วเร่งเข้าไป ข้างหน้าไม่มีจุด mark ดูพื้นดำๆตรงเนี้ย ถึงปุ๊บแล้วก็เบรก แล้วปล่อยมันไหลเข้าไป ตรงนี้มันจะเป็นหลังเต่า นะครับ แล้วก็เหยียบข้ามออกไปด้านซ้าย นะครับ เร่งข้ามเลย แล้วก็ตัดไป ตรงนี้เป็นโค้งแหละ แล้วเราเหยียบข้ามไม่ได้เลยนิดนึง
มาแล้วครับเพื่อนๆนี่ก็
อย่างเสร็จนี้มันประมาณเท่าไหร่ จริงๆก็เริ่มตั้งแต่หลักหมื่นเลยครับ
ตาผมแล้ว
ใช่นะครับ แต่ก็ไม่ข้ามแสง
ไกลไกลไปไหมครับ ลองเหยียบเบรก ถอยสักล็อกนึงแล้วแต่ลองดู โอเค
จับ position ไหน จอจะอยู่
ไม่ต้องนั่งเบรกไว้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  มือจับสองมือ อ่านี่ขับเกียร์ผิดดับเลยเรียบร้อย
Engine blow
เครื่องแตก อ่ามันต้องสามไปสี่นะลงมาตรงๆนี้ไม่ต้องรีบเข้าให้มันรู้สึกห่างกลางก่อน
ค่อยๆค่อย
สามสี่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ อ่าใช่อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง
โอ้โหเพื่อนๆ พูดถึงเรื่องซ้อมซิมนะครับมันต้องบอกว่าแบบ ผมนี่งงคือด้วยความที่ขับรถในสนามอ่ะมันมีแรง G มันมีแรงต้านนะครับเราสามารถ จะรับรู้เรียกเรียกว่าเรารับรู้ถึงว่าแนวโน้มของการเข้าโค้งแบบนี้มันน่าจะเข้าได้นะด้วยแรง G ใช้ประสาทสัมผัสที่ แรง G กระทำกับตัวเราบนเบาะเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรเงี้ยเราสามารถรู้ได้นะครับแต่พอซ้อมซิมผมต้องบอกว่าผมไม่เคยขับซิมจริงๆจังๆมาก่อนนะครับอย่างมากก็แบบเล่น Forza Horizon มันเป็นเกมที่แบบขับรถแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ simulator แบบซิมจริงๆอะฮะมันขับรถมันๆ แล้วก็ขับชนก็เออไม่เป็นไรไปขับ drift เล่นอะไรเงี้ยมันมันคนละ feeling กันแต่ว่าอันเนี้ยคือต้องใส่ทุกเม็ด ใส่ทุกเม็ดทุกจุดให้มันเป็นไปได้ดีที่สุดนะครับในสนามช้างแล้วก็มีซิมช้างด้วยสนามช้างหน้าตาสนามก็เหมือนขับในสนามซึ่งมันดีคือด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสไปขับในสนามช้างบ่อยๆเพื่อซ้อมนะครับแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าสนามช้างมันเป็นสนามที่ไม่ได้เปิด track day นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นสนามที่ค่าใช้จ่ายถูกเวลาเราอยากไปซ้อมจ่ายแบบทีหนึ่งหลายแสนนะครับสำหรับงานใหญ่ๆไม่เหมือนกับเราไปพีระแก่งกระจานหรือว่าเราจะไป Thailand Circuit เงี้ยมันมีวัน track day ของมันไปซ้อมเล่นอะไรเงี้ยได้แต่อันนี้ต้องบอกว่าไม่รอบแรกที่เพื่อนๆเห็นก็คือเข้าเกียร์ก็เกียร์แตกเลยครับลงมาความเร็วไม่สัมพันธ์กับการ downshift ลงมาก็ค่อนข้างกดดันนิดนึงนะตอนขับตอนแรกนี่เหงื่อออกนะครับลง ไอ จี นี่โค้ชถ่ายร้อนเหรอแอร์ก็เย็นนะแต่ว่าผมเหงื่อออกมากเลยเพราะว่าตื่นเต้นกดดันกับการซ้อมซิมนะครับแต่ต้องบอกเพื่อนๆนะว่าซิมเนี่ยพยายามจะทำให้รถเนี่ยมันเหมือนกับ setup ที่เราขับจริงๆในสนามที่เราจะไปใช้แข่งเลยมันคือคันเดียวกันนะครับเบรกเลี้ยวเร่งอาการของรถมัน setup ด้วย mod อะไรเงี้ยลง mod ลงไปใน Assetto Corsa แล้วก็มีความคล้ายคลึงกันมากมันช่วยได้ดีเลยต้องบอกงี้นะครับตอนแรกก็คิดแล้วก็มีคำถามว่ามันจะช่วยได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอเราไม่รู้สึกถึงอะไรเลยแต่แน่นอนอยู่แล้วเพื่อนๆจำลายได้เพื่อนๆสามารถจำภาพที่ขับในซิมเนี่ยเอาไปใช้ในสนามจริงๆได้มันช่วยได้ดีเลยสำหรับใครที่ซ้อมในซิมบ่อยๆนะครับรวมถึงเพื่อนๆที่ขับซิมอยู่แล้วถ้าขับสนามช้างผมเชื่อได้เลยว่าลงไปครั้งแรกที่สนามช้างทำเวลาได้ดีแน่นอนแต่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ผมไปขับในสนามช้างก็บ่อยนะครับ แต่ว่าจำไม่ค่อยได้ส่วนใหญ่ไป track day จำสนามไม่ได้ อันนี้ก็ทำให้เราแบบจำได้จนเป็น muscle memory เลยจำเข้าไปในร่างกายเลยนะครับ เกียร์สับลงตรงไหนยังไงทำได้โดยความคุ้นชินเลย อาจจะไม่ต้องใช้สมองแล้วหลังๆ ที่ผมไปซ้อมซิม มันช่วยได้เยอะเลย
อ่าข้างหน้าโค้งซ้ายก็มาแตะ curve ขวาไว้ก่อน แตะรอไว้ก่อน แล้วเลี้ยวขวาเส้นสุดท้าย
โค้งเลี้ยวเร่ง เร่ง เร่งเออคืนขวาเออให้ดีกระชากก็ต้องกระชากมาถึงจุดเบรกเบรกไปเบรกเลยเบรกเกียร์
หลักการของการขับนะครับเพื่อนๆก็เราจะนั่งประกบเพื่อนผมอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะรอดูเขา คือจริงๆเวลามาซิมเนี่ยผมว่าเพื่อนๆพาเพื่อนๆมา หมายถึงว่าเพื่อนๆมีเพื่อนๆแล้วพาเพื่อนๆที่รู้เรื่องขับรถมาเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมางมเอง ไม่ต้องหาลายเอง ไม่ต้องมาคิดว่าจุดเบรกตรงไหนกับรถคันไหนอะไรเงี้ยแบบหมายถึงว่าในเชิงถ้าจะขับรถแข่งแบบรถจริง ๆ นะครับ ก็เริ่มจากการรู้ลายจากซิมก่อนประมาณนี้แหละ นี่ก็ ทุ่มหนึ่งแล้วนะผมมาตั้งแต่ประมาณห้าโมงนะครับ ไม่รู้สึกว่านานเลยแบบเพลินมากเลยนะครับ แต่ผมไปซ้อมต่อแล้วกัน นี่ session สามแล้วมีสี่ ห้า หกอะไรเงี้ยน่าจะเวลาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ เอาจริงๆปะ คือแบบ คุยกับกล้องคุยกับกล้องเพื่อน เครื่องนี้เป็นเครื่องที่เพื่อนๆจะเห็นโช้คนะครับ หนึ่ง สองสามสี่คือมันมีความแบบสั่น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 ซึ่งเอาจริงๆไหมมันเหมือนพยายาม simulate ความเป็นสนามแข่ง ซึ่งมันไม่เหมือนเลยมันจะอ้วกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไง